อันนี้ก็คาง อันนี้ก็มาด่ามาด่า อันนี้ก็ถ้าจะน่าจะตั้งใจเล่นเกิน แบบไม่ได้มาชิล โอ้ยโอ้ยโอ้โห พี่โจมตีข้างบน กระแทก โอ้โห กระแทกไม่ได้ โดนผลักออก โอ้ยเป็นเหมือนกันนะเรา พี่เอาใหม่ โอ้โห พี่เอาใหม่ก็โดนผลักออกมา โอ้ย เมอร์ซี่ ตรงนี้มันใช่เหรอ เมอร์ซี่ ไม่กลับ ไม่กลับ จิตใจ จิตใจแบบแข็งแกร่ง เฮ้ย อย่า อย่าพิ้วมาก พี่เจ็บ แบบอยู่ที่เดิมนานเกินครับ เฮ้ย ผมว่าผมอยู่ต่อผมตายว่ะ เออ หินก่อน เฮ้ย ปิง เฮ้ย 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 โอ้ย ผมช่วยชีวิตเขาไว้ เป็นไงล่ะ เฮ้ย พี่ว่าพี่ตาย พี่อยู่ต่อ เฮ้ย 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 สองหินพี่ ดี สวย พี่มาข้างบนให้ พี่เอาตายไม่ต้องห่วง เฮ้ย ผมไม่ตาย มันมีแอน แอนนวย อี อีแอนนวย พี่เหมือนจะเข้า แต่พี่ไม่เข้า น้องน้อง ดัก <laughs> ยิงหัวไปดิ เป็นไง คนไฟฟ้ายิงหัวได้นะเว้ย ถ้าพี่จำไม่ผิด อุ้ยนอนหลับ เฮ้ย เอาเหรอ ประคำบ่อ เฮ้ย หืม หัวเขา หัวเขาดี หัวเขาดี พี่ก็มีโล่ของพี่เหมือนกัน มาดิ มาดิ มา เออ พี่รอก่อน พี่รอก่อน พี่หมด พี่หมด เออ มาดิ พี่คอมโบ พี่คอมโบแรง พี่หมดลงหัวเมื่อกี้ damage สองเท่า หรือเปล่าไม่รู้ เดาเอา ดัน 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 เอ้ย ยังไงล่ะ พอยสุด พอยสุดท้ายวิ่งเล่นยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าทีมไม่รู้จังหวะ โดนน้ำแตกตายห่า อุ้ย กลับว่าตายโอ้ยกูตายแทนอ้าช่วยด้วยเอือ โอ้ยพี่เข้าไม่ได้น้องเงี้ยเป็นล้าน ตายพี่ตายพี่จะตาย โอ้ย น้ำแตก เอ้าน้ำไม่แตกเหรอชิบหายแล้ว แปลงร่างแม่งเลยละกันลิงไปไหนวะ เฮ้ยอย่าหนีพี่ เฮ้ยติดติดอะไรวะ เหมือนตัวโดนดึงเลยเมื่อกี้ เฮ้ยผมถอยมาก่อนนิดนึง เฮ้ยถอยมาเอาผมแย่แล้ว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 อีกกือ โดนเนบ ต้องเก็บสะสมอติกันใหม่ครับ พอยสุดท้ายมันตียากนิดนึงโหเขาเปลี่ยนตัวสามตัวเลยเหรอ เฮ้ยไม่กลับไม่กลับจริงเหรอ ผมว่ากลับผมว่ากลับ ยึดให้ผมยึดให้ อุ้ยยิงหัวผมเล็งหัวเล็งทำไมไม่รู้เป็นเคยชิน ชินมาจากคิริโกะ เฮ้ย เอ้ยน้องอย่าอึดโอ้ยคิดโดนดับ ชิบหายเลย เพราะสุดท้ายลิงมันไม่เก่งเลยเว้ยจริงๆแล้วอะ
Quitting is not in my vocabulary. Let's get the payload moving.
ถอย วายพี่ถอยก่อน ตายห่างไปแล้วเหรองั้นพี่เก็บอันติไว้แล้วกันนะ โอ้ยใช้เลยเหรอ <laughs> ต้องเก็บอันติไว้ไฟไฟหน้าครับ ไฟหน้าถ้ามีอันติซับกับผมน่าจะพอไหวถ้าผมไม่ตายเร็วนะ
They can't beat me if I keep on trying.
โอ้ยติดติดคือติดคือ ต้องเข้าช้านิดนึงแล้วอย่างงี้ ไม่กลับไป ค่อยๆเล่นก็ได้ครับถ้าอย่างงี้ เออเดี๋ยวก็ตื่นครับเดี๋ยวก็มีคนปลุก เออ กดกลับมาเอาฮีลแล้วครับแต่ไม่ทัน ไม่มีบ๊อบ ไม่น่าไม่เข้าแล้วอย่างเงี้ยถ้าไม่มีคนแตะแต่รถครับเพราะว่าทีมเรามัน โดนเว้นระยะหมดเลยอ่ะ บังคับมา โอ้โหนี่ไม่น่าตายให้ผม โอ้โห เดี๋ยวมีบ๊อบ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไป มันน่าตาย โอ้โดนเน็บ เฮ้ยช่วยหน่อย ช่วยพี่นิดนึงเออพี่พี่ยังรอดอยู่ ช่วยพี่นิดเดียวพี่รอดเลย โอเคสวยน้อง พี่กี้พี่หดตัวเหลือนิดเดียว เป็นมินิมินิมังกี้ โอ้ยเท่ว่ะบ๊อบแบกมือเดียว โอ้โหเอาตายเขาเรียกว่าเอาตาย เอาเทือกก่อนข้างหลังกัน โอ้ยกระสุนหมด ช่วยพี่หน่อย เฮ้ยเราเห็นด้วยว่าเขาเล่นตัวอะไรบ่อยอ่ะ เนี่ยบอกเลเวลอ่ะแอนนาอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกทำไมอ่ะ เขาก็รู้หมดดิว่าผมเป็นเมนเมนเกนจิอ่ะเนี่ยอืม ทีมไม่ทีมมันนายเอาสายบวกไม่ใช่แนวแบบสายแบบตัดเทนอ่ะ ไว้ พี่เหยียบย่ำทุกคนที่ขวางหน้า ที่เป็นไอ้บ้าไอ้บ้าปืนโต ยึด point หน่อยท้องเออดีเออยึดยึดสองคนพอสามสามกำลังดี เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนมีลูกดอก เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าต้องกดให้กู แบกทีมขนาดนี้ เฮ้ยอะไรอะอะไรลอยมา อย่ารอดเลยมึง โอ้ยมันรอดมันรอดไปได้ ฮีผมก่อนฮีผมก่อน ฮีกูก่อนฮีกูก่อน เพื่อนเพื่อน มึง ฮีนเรามันช้าหรือฮีลเรามันเบาหรือมันไม่ฮีนวะ มึงบอกกูหน่อยดิ ระดับ ปกป้องเพื่อนปกป้องเพื่อน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู่น
Get on the objective. Thanks for patching me up. Over there!
โซนโซนโซนเป็นการโซน อะไรอะ อีกไหนอันนี้มีอะไรอ่านไม่ทันเมื่อกี้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ได้แค่หน่วง อ๋อพี่ยิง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  ชนะไฟรับไม่ต้องใช้อันติ ตาม พี่เหยียบย่ำ เพราะหนุ่มปืนโตเป็นไงล่ะ ฝั่งตรงข้ามเขายังปรับตัวไม่ได้ครับ เราดักตรงนี้แล้วก็ขอเขามาแล้วก็ขังดีไหม ถ้าขังตรงนี้ จะดีไหมวะ กระทืบก่อนค่อยขังดีไหม กระทืบก่อนค่อยขังกัน โอ้ยกระสุนหมด ช่วยพี่หน่อย พี่ยิงแหลกโอ้โหพี่ยิงแหลกลานมาก โอ้โหพี่จุดจุดหลบจุดหลบพี่โคตรดี เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอพี่วิ่งนะพี่วิ่ง พี่วิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับพี่หลอกเฮ้ยตัวเก่งเขามาเฮ้ยไอ้โรคจิต เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอากูไม่เอา อุ้ยเพื่อนแตก เฮ้ยไอ้นี่มันโรคจิต มันเอาผมแน่ มันแน่ผมเอา น้องอย่าตีคอนะพี่กระทืบนะ น้องน้องตามพี่มาเราต้องบวกกับมัน ตรงนี้ โอ้ยไม่โดนชิบหายแล้วโดนเน็ตได้เลย เอาน้องไม่ได้ใส่พี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย น้องเกินเกินไป พยายามเกินไป เฮ้ยใครยิงผมวะ เหมือนมดกัดเมื่อกี้ตัวอะไรกัดผมเจ็บเจ็บแสบๆคันๆนิดๆเอามามา เฮ้ยผมไม่ดีที่โดนเยอะเกิน แค่ไล่ครับแค่ไล่ผมรู้ว่าไม่ตาย ทีเผลอนิดนึง เข้าสุดไม่ได้ครับเขามี skill แก้นะเขามีทั้งหลับมีทั้งเนต ต้องกลับต้องกลับต้องกลับ ผมต้องพยายามไม่ตายครับ เต็มยังเต็มยังเต็มถังพี่ขอเต็มถังนะน้อง ไม่ค่อยดีว่ะ ตายว่ะ มาไม่ทันครับ ถ้ามาทันนี่ น่าจะชนะไฟเลย เขายังมองเห็นล่วงหน้าไม่ถึงสามวิไง นี่ถ้าเป็นผมนี่ล่วงหน้าสามวิครับมองเห็นแล้วอนาคต ว่าต้องกดแล้วเมื่อกี้ นี่คือทางนี้ครับล่วงหน้าสามวิ โอ้ย โหไปสักไกลเด้อมึง เฮ้ย กูตาย กูตาย เฮ้ยแทงมันเอาหมดได้แล้วเนี่ยมุมเมื่อกี้ โอ้โหมันจะหยาบดูแลหยาบ
Let's do that again.
โอ้ยค่าแทงเขาได้เก่งเว้ยเหมือนเราทำดาที่ไหนอะ โอ้ย น้อง เมื่อกี้ขังสวยมากเลยนะขังสวยสองจังหวะเลยผมอะ แต่เพื่อนไม่ค่อยจะสวยใส่ผมเท่าไหร่ดิ โอ้โหลายเดียวกัน แจ่มอันนี้คือแจ่ม โอ้โห โอ้โหเพิ่งนึกออกว่าต้องใช้ นึกนึกนึกช้าไปนะ คุณจะนึกได้เร็วกว่านี้ กดให้เหมยครับ กดให้คิริโกะยังมาช่วยกูบ้าง